สวัสดีครับ วันนี้ผมอาจารย์ Jakkrapan Roopngam จะมาสอนการพับกลีบบัวสัตตบุษย์สอดไส้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นให้เราเตรียมใบตองตานี ตัดสันออก และฉีกใบตองกว้างประมาณ2เซนครึ่ง จากนั้นตัดริมอ่อนออกเล็กน้อย และวัดยาวประมาณ5เซน จากริมอ่อนตัด2ท่อน เตรียมกลีบกุหลาบมอญไว้1กลีบ หันด้านนวลใบตองหาเรา จากกึ่งกลางพับเฉียงประมาณ45องศา พับทบอีก1ครั้งให้ตั้งฉากตรงกลาง พับด้านซ้ายเช่นเดียวกัน พับทบให้ชนกันปลายแหลม จากนั้นจับบิดกระพุ้ง จะได้กลีบบัวสัตตบุษย์สอดไส้กลีบกุหลาบมอญ เย็บตรึงด้วยลวด หรือจะติดกับกระทงเลยก็ได้แล้วแต่เราต้องการ เรามาดูวิธีการพับอีกสักหนึ่งรอบนะครับ จากกึ่งกลางพับเฉียง 45 องศา พับอีกหนึ่งครั้งให้กึ่งกลางตั้งฉาก พับฝั่งซ้ายเช่นเดียวกัน จะได้ลักษณะการพับเช่นนี้นะครับ เราดึงกลีบกุหลาบออกมา วางกลีบกุหลาบหันด้านสีแดงเข้มหาเรา แล้วเราก็พับตามรอยได้เลยนะครับ เราอาจจะกลับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็จับใบตองไขว้กันก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะถนัดแบบไหน เสร็จแล้วครับกลีบบัวสัตตบุษย์สอดไส้กลีบกุหลาบมอญ ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามช่องอาจารย์ Jakkrapan Roopngam ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ